An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมหมอคุณป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของกาลีนะครับซึ่งกาลีใน patch ปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนไม่ค่อยหยิบมาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใน meta ปัจจุบันนี้เนี่ยมักจะเล่น mage ที่มี damage แรงๆนะครับอย่างเช่นคิกซี่นะครับเลียน่านะครับหรือว่าตัวที่มี ซี ซี อยู่ในตัวนะครับเพราะว่าใน meta นี้เนี่ยตัวโกงเยอะมากนะครับแล้วก็พิ้วมากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหยานนะครับไม่ว่าจะเป็นมุหลานนะครับซึ่งกาลีก็จะด้อยประสิทธิภาพลงนะครับเมื่อเจอกับฮีโร่ประเภทนี้นะครับเรียกได้ว่ายิงเข้าไปปุ๊บก็ทำ damage ไม่ค่อยได้นะครับเพราะงั้นในวันนี้เราจะมาสอนเล่นกาลีนะครับเพื่อให้สามารถเล่นได้ใน meta ปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีการปรับรูปแบบการเดินเกมกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีหลักแนวคิดบางอย่างนะครับเพื่อทำให้กาลีเนี่ยเล่นได้ใน patch นี้ได้ดีขึ้นนะครับเอาก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่ากาลีใน patch นี้เนี่ยจะต้องเดินเกมเป็นยังไงเริ่มเลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
อ่ะโอเคครับเกมเริ่มแล้วครับในส่วนของการเล่นกาลีใน patch นี้นะครับผมแนะนำให้เล่นสายลด cooldown นะครับเพราะว่ามันใช้ ulti ต้องบ่อยอะ
Prepare to engage.
และก็ในส่วนของพลังแฝงก็เล่นตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะมี Act of Sacrifice นะครับนี่จำเป็นมากนะสำหรับกาลีนะครับมันจะทำให้กาลีเนี่ย damage ของ ulti นี่ดังขึ้นเยอะเลยนะครับต้นเกมก็รีบเคลียร์ creep นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็ค buff แดงกันกาลีนี่เล่นคู่เป๋าดำก็ดีนะครับดีมากๆเลยก็พยายามก่อกวนป่าเขาไปหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเราเจอ mage ทีมเขาไปจินน่าด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจินน่าเนี่ยจะเล่นได้ไหมนะครับในแผ่นนี้นะ เดี๋ยวกลับมาเคลียร์กลางนะครับ ตอนนี้แพนด้าบังเตอร์เข้ามานะครับระวังด้วยนะแพนด้ามาตรงกลางแล้วนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะจ้องกันใหญ่เลยนะครับ ทั้งสองทีมนี่ก็ต่างรอโลสีกันทั้งคู่เลยนะครับ และก็แพ็คคิวหลังป้อมเนี่ยมันจะเพิ่ม mana ให้กาลีได้เยอะมากเลยนะครับ คือกาลีอ่ะจะ ค่อนข้างที่จะห่วง mana หลังป้อมอันนี้มากๆเลยนะครับเพราะต้นเกมเนี่ย mana ของกาลียังไม่พอนะครับ ไม่ต้องเดินเกมหนักมากนะครับเน้นเคคลิปก่อนนะครับรอสี่อย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ ขาดนิดนึงครับโลสี่ครับ เกมนี้ผมปล่อยให้ทางแฟนผมลองเดินเกมเองดูเลยนะครับก็ปรากฏว่าเจอแพนด้าซ้อนเรียบร้อยนะครับ ก็ยังขาดกันดูมินิแมปนะครับเพราะว่าทางแพนด้าเนี่ยมีเมจเขาเข้าไปช่วยเคลียร์นะครับเขาต้องลงมาตรงกลางกันละ ก็กลายว่าแพนด้าเสียไปนะครับแล้วก็ทางเอนดอร์ครับ เข้ามา บุกทางเลนบนนะครับ ก็น่าจะต่อที่ทาง dark นะเดี๋ยวไปกวนนิดนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ trade แลกกันนะครับ ทางบัสได้ทางมังกรไปนะครับแล้วก็เอเดนดอร์ได้ทาง dark ไปนะครับ เล่นกาลีนะครับอันนี้แนะนำนะให้เล่นพร้อมรอบป่าอย่างเดียวนะครับ ถ้าป่าลงเลนล่างเราก็ไปเล่นเลนล่างด้วยประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการ damage ปิดนะครับจากป่าไม่งั้นเราก็จะได้แค่ทำการต่อนะครับ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟขึ้นไปอยู่ทางเลนบนครับก็ต่อต่อไปก่อนครับตัวเราต้นเกมไม่ค่อยเก่งมากอยู่แล้ว แพนด้านี่เน้นแท็กกลางรัวๆเลยนะครับ บัตเริ่มวนล่อมาจบที่ทางเลนล่างแล้วนะครับเดี๋ยวรอกันนิดนึง เราเจอโจ๊กเกอร์ตรงนี้ครับเอาด้า ulti เข้าไปครับ รอนิดนึงครับแล้วกด ulti เข้าไปตรงนี้ครับยิงกันรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Defeated.
โอ้โดนไปห้าสิบกว่านัดเลยครับตอนนี้
An enemy has been defeated.
เวลาจะยิง ulti กาลีนะครับอันนี้พยายามนะครับเคลียร์ creep ก่อนเสมอนะ จ่าย skill หนึ่งเข้าไปลดเลือด creep ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับถ้าหากเรารีบ ulti มากเกินไปเนี่ยสุดท้ายปุ๊บ ulti ของเราเนี่ยจะไปติด creep หมดนะครับ เคลียร์ creep ก่อนเสมอนะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ แล้วบัสเหมือนต้องการจะเล่นต่อนะครับโอ้บัสเข้าแล้วครับ ulti ยิงตามเลยครับแต่ว่าโดนไปนิดหน่อยครับที่เหลือก็โดน creep ส่วนใหญ่ครับ <laughs> แล้วบอลดัมอ้อมมาครับตรงนี้ แล้วงัดซีเนียลมาครับวาง skill หนึ่งเข้าไปครับแล้วยิงต่อครับเรียบร้อยครับ ส่วนมากในแผ่นนี้ผมจะเน้นที่การยิง ulti กาลีแบบสนับสนุนป่ามากกว่านะครับ จะเน้นที่ถ้าป่าเข้าปุ๊บแล้วก็ กด ulti ไล่ยิงตามนะครับ เพื่อทำให้ป่าจ่าย damage ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งก็เวลากาลี ulti อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะสวนทางป่าเท่าไหร่นะครับ แล้วตอนนี้ creep เคลียร์แล้วนะครับ ก็ยิงใส่โจ๊กเกอร์เลยนะครับโหและโดนกันรัวๆครับ ถึง สามสิบแปด นัดด้วยกันนะครับ นี่โจ๊กเกอร์เกือบแตกแล้วมั้งเนี่ย ยิงแบบจิตสัมผัสล้วนๆเลยนะครับ <laughs> อ่ะขอไกด์มุมการยิง ulti นิดนึงนะครับ จะสังเกตว่าเวลาผมวาง ulti เนี่ยผมจะวาง ulti ออกแนวเฉียงนิดนึงนะครับ เฉียงให้มันไประนาบกับกำแพงครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราอยู่เลนล่างนะครับกำแพงอยู่ด้านขวาแล้วก็จะยิง ulti ออกไปทางเฉียงขวาหน่อยๆนะครับ การยิงเฉียงอัดกำแพงอย่างนี้เนี่ยจะทำให้กาลีจ่าย damage ได้มากกว่ายิงตรงๆนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการยิงของเราในครั้งนี้เนี่ยก็คือการยิงโจ๊กเกอร์นะครับที่อยู่ด้านขวาสุดติดกำแพงนะครับ อ่ามาต่อครับตอนนี้เราก็เคลียร์กลางกันนะครับ ตรงกลางสองคนนะครับ ตอนนี้เราได้เอากรีนขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงที่รถกำลังจะเข้าป้อมนะครับ แล้วก็ ulti กดดันไปเลยนะครับ จะทำให้เขาเคลียร์รถลำบากขึ้นนะครับ แต่ว่าการยิง ulti โซนเปิดทางให้รถไปยิงป้อมเนี่ย จะใช้ได้เฉพาะในเกมที่เสมอกัน หรือเกมนำเท่านั้นนะครับ ถ้าหากเกมตามปุ๊บเราจะไม่ยิง ulti แบบนี้เด็ดขาดนะครับ เราจะคอยเก็บ ulti เอาไว้จ่าย damage ใส่คนอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่มาเปิดทางแบบนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุมป่าเขานะครับ มาเอา buff ฟ้าของเรากันนะครับ แล้วก็ตรงนี้แบ่งหน้าที่กันสองฝั่งนะครับเบลดัมคุมทางขวานะครับ ผมคุมทางซ้ายนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่ามีใครกำลังเดินเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ buff ฟ้าไปนะครับ จะพยายามวิ่งเคลียร์ creep มาหลายเลนเลยนะครับ เพื่อที่เร่งเงินมาให้ไวที่สุดนะครับ เล่น mage เนี่ยต้องเดินเยอะหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะจนนะ ขนาดยืนแช่กลางเดี๋ยวยังจนเลยนะครับ ต้องเดินเยอะนะครับ เดินเยอะหอบ roam เลยนะครับ แต่ตอนนี้เราเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มายิง ulti กดตรงกลางเลยครับ โอ้แล้วยิงต่อกันรัวๆครับ แรงเอาเรื่องครับตรงนี้ หลังๆก็พยายามปวดประสาทเขาครับ <laughs> ถ้ายิงโดนตัวบางได้ก็เล็งตัวบางก่อนนะครับอย่าไปยิงอัดแทงนะ หาจังหวะในการ เข้ายิงตัวบางนะครับ แล้วก็แพนด้าตอนนี้มีแช่แข็งครับ กด ulti เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหทอนบอกว่าช็อตนี้ผมน่าจะได้นะ <laughs> กลายว่าเสร็จเราเลยนะครับ เอาจริง comp เราในตอนนี้นี่คือดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมัตเตอร์ไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอนนะครับ คือดีหมดเลยนะ อย่างกาลีเนี่ยคอยต่อให้นะครับไบค์กับทอนก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอ้แล้วนี่ยิงกันรัวๆครับ แล้วโดนใครไม่รู้ครับห้าสิบเจ็ดนัดครับ <laughs> อันนี้ไม่โดน creep แน่นอนนะครับ เพราะว่า creep ยังมาไม่ถึงนะครับ creep ถูกเคลียร์ไปแล้วนะครับ โดนใครบ้างไม่รู้เนี่ย นี่มันกาลีจิตสัมผัส เล่นกาลีก็มีสองแบบนะครับสาย ulti มั่วก็อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับก็จะเน้นที่ยิงสัสๆจ่าย damage วงกว้างไฟนะครับไม่ค่อยเน้น damage ที่จะฆ่าคนเดียวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าหากเจอบอลดัมไงก็ตายได้เหมือนกันนะครับ <laughs> โดนยิงคุณเลยนะ เดี๋ยวเรามาเอาฟ้าของเรากันดีกว่านะครับ โอเคครับได้ทางฟ้าไปครับมาต่อตรงกลางนะครับกดดันต่อเนื่องเลยครับพยายามบีบปากเขาเรื่อยๆครับ ถ้าเขามากันบ้านแล้วก็ยิงต่อครับแต่อย่าลืมเคคลิปก่อน ulti เสมอนะครับสำคัญมากเลย ถ้าหากเราเกมเสียเปรียบถ้าเรามีกาลีมีทอเนี่ยโอ้โหกันบ้านดีจัดเลยนะ เล่นกาลีมันจะยื้อเกมได้นะครับ ulti ก็คัดๆเลยนะครับ
Destroyed a tower.
ตอนนี้ก็ทีมเขาก็จะโดนบีบการเล่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าหากไม่ฝืนรับ ulti ของเราเนี่ยก็จะโดนกดดันหน้าป้อมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ป้อมก็จะโดนต่อเรื่อยๆในที่สุดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
หรือว่าถ้าหากเขาพยายามที่จะเข้ามากันยิงจังเนี่ยก็ทอนกระโดดยิงป้อมต่อได้ด้วยนะครับ คอมโบที่ดีนะเดียวเรื่องเลยนะเอาจริงนะครับ ยิงต่อไปเลยครับทีนี้เราต้องฝืนมากันครับ แล้วเบาดำกันมาตรงนี้ครับโหทอนยิงป้อมต่อครับเฮ้ย กระสุนฟ้านี่ยังทำอะไรซีเนียลไม่ค่อยได้นะครับ damage ยังน้อยอยู่ แล้วก็ต่อไปเราจะขึ้นเป็นอิลซิเคตขึ้นมานะครับเราจะเน้นที่จอกกอแบบอิลซิเคตเป็นหลักเลยนะครับซึ่งจะใช้ในการเคลียร์ creep ได้ดีมากนะครับแล้วก็ตอดพวกตรงบางได้ดีมากด้วยนะครับคือต่อให้อีกฝั่งหนึ่งเขามีทอยอ่ะผมก็ยังมองว่ากาลีก็ยังดี กับอิลซิเคตอยู่ดีนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยกาลีมันก็เน้นยิงตัวบางครับนอกจากเกมเสียเปรียบจริงๆที่เราจะเล่นเป็นซับอนุนขึ้นมานะครับถ้าเป็นเกมนำๆแบบนี้นะครับเราก็ใช้เป็นอิลซิเคตดีกว่านะครับจะทำ damage ได้เยอะกว่านะครับ ป่าเดี๋ยวเรามาเอา buff ฟ้าของเรากันนะครับ buff ฟ้าเกิดแล้วครับ ผูกขาด buff ฟ้าเลยนะครับ <laughs> ป่าเขาเหมือนป่าเรานะ และนี่ทอนก็ให้ด้วยนะครับดีมากเลย <laughs> ส่วนใหญ่การยิง ulti กาลีเนี่ยก็มักจะใช้ในตอนที่ยิงอัดป้อมซะมากกว่านะครับซึ่งจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยถูกบังคับทิศทางนะครับให้ต้องมากันป้อมนะซึ่งก็จะยิงโดนง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าหากเราจะเล่นกาลีสายแบกจริงๆเนี่ยก็อาจจะรอจังหวะการใช้ ulti มากกว่านี้นะครับก็ต้องรอให้แบบว่ามีการชุลมุน fight ก่อนนะครับ ซึ่งก็หลักการเล่นกาลีในเกมนำเกมตามเนี่ยก็จะถือว่าค่อนข้างต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากเราเล่นเกมนำเกมเสมอก็เน้นประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นเกมตามก็เดี๋ยวเราดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีสอนเพิ่มเติมให้นะครับ หลักในการเล่นกาลีให้เล่นง่ายที่สุดนะครับก็พยายามที่จะ ออกดดันป้อมเขานะครับออป้อมเขานะครับจะทำให้กาลีเนี่ยจ่าย damage ได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องมาสู้กับเราอ่ะเขาหนีมากไม่ได้ถ้าหนีมากปุ๊บป้อมก็แตกอะไรมานี้นะครับ
Ally has been defeated.
ตอนนี้คลิปกลางมันจะเข้านะครับ รอก่อนรอก่อน โจ๊กเกอร์ตรงนี้ครับยิงอัดเลยครับ โอ้โจ๊กเกอร์ครับ ulti มาสวนเลยครับเอาเรื่องจัดๆเลยครับ แม่ สงสัยคงหวั่นไส้มานานแล้วนะครับคือการออกอากูนี่มันก็จะดีตรงนี้ครับมันทำให้พวก damage กายภาพเนี่ย เราโดนเบาลงนะครับเพราะว่ามันมีเกาะเยอะนะครับอากูนี่ให้เกาะถึงสองร้อยเลยนะครับก็จะทำให้การรีเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมากดดันเอาป้อมล่างนิดนึงนะครับ creep มันจะเข้าป้อมนะครับ แต่ตรงนี้มุมดีครับต่อให้มี creep ก็ตามก็ยิงไปเลยครับตัดเอนดอร์ออกไปเลยครับ อันนี้แพนด้านี่จะโดดกระทืบเรานะครับ <laughs> ยังหลบได้นะ อ่ะมา buff ฟ้ากันต่อครับ นี่ผูกขาด buff ฟ้าเลยเนี่ย <laughs> ทางโน้นนี่มาคอยโซนเอา buff ฟ้าไม่ได้เลยนะครับ เอนดอร์ก็ต้องเล่นแบบไม่ buff ฟ้าครับแล้วเอนดอร์ไม่ buff ฟ้านี่คือเล่นยากจัดเลยนะ เอายิงกันต่อครับ ตอนนี้ creep ตรงเลนกลางก็ถูกเคลียร์แล้วนะครับไปต่อทางเลนบนครับหาเงินสองเลนเลย มา creep ถูกเคลียร์แล้วครับเตรียมตัวประเคน ulti ครับ มายิงอัดเลยครับ โอ้ซีเนียลเคลียร์ได้ครับอย่างนี้รอบหน้าถ้าจะบุกป้อมเขาอะต้องให้ทางเบลดัมอะ ไป ulti ไล่ตัวแท้งหนาๆเขาออกไปก่อนจะได้ไม่มีคนเคลียร์นะครับ มาอีกตีวิครับไม่ตีครับเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวลองให้เบลดัม ulti ใส่ซีเนียลดูนะครับ ไปครับเบลดัมลุยนะครับ เออนั่นแหละครับ <laughs> เออต้องอย่างนี้ครับได้ป้อมชัวร์ครับต้องเอา ตัวไปคัด ตัวโลมนิมเขาก่อนเขาจะได้มีคนมากัน เออแผนนี้ใช้ได้แผนนี้ใช้ได้ครับ โอ้เขาเริ่มกันไม่อยู่แล้วครับเริ่มโดนถาโถมเข้าไปใหญ่แล้ว โอ้จินน่าครับไฟแรกของเกมนี้เลยครับ <laughs> moonwalk ยิงครับโอ้แล้วแพนด้าครับสู้ชีวิตจัดเลยครับ โอ้โหแล้วโดนทอยยิงสวนครับเรียบร้อยครับ โอ้ ดาวโจ๊กเกอร์วิ่งมาตรงนี้ครับบอล skill หนึ่งเอาไว้ครับแล้ว ulti มาที่เราครับเรียบร้อยครับ ulti เองตายเองครับแล้วทีเดียวเข้ามาต่อครับกด ulti เอาไว้ครับแล้วเบาด้ามไงเข้ามาครับยิงกันเผาคนเลยครับมันก็เรียบร้อยครับซีเรียลล่วงเลยครับโอ้โห บางทีก็เหมือนเขารู้สึกเขาหมั่นไส้เรานะเขาจะเอาให้ได้เลยนะ <laughs> ทิ้งระยะได้ดีครับเกมนี้ เน้นยิงไกลๆอย่างเดียวครับ ปาแปล buff ฟ้าของเรากันต่อนะครับ ล่าสุดที่แอนดอร์ได้ buff ฟ้านี่คือตอนนาทีเที่ยวไหร่เนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ได้สมุดเขียวมาแล้วนะครับ ถ้าหากได้ Blue Stick ต่อเนี่ย damage น่าจะทะลักเลยนะ นี่ย่องย่องมายิงเลยนะครับ นี่พยายามกดดันไม่ให้เขาออกจากบ้านเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กาลีเคคิบอยมาเลยครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยววันกาดมันจะมานะครับ ถ้าวันกาดมาน่าจะ ดีกว่านี้นะ ตอนนี้เกมเริ่มเอื่อยนะครับ เพราะว่าทีมเขากันบ้านเดียวเลยนะ
Dark Slayer has been summoned.
น่าจะทันนะ ผม ulti เล่นแล้วกันนะครับ ยิงต่อเพียงโอ้ ไม่ต่อแล้วล่ะ โดนโตบานี่อย่างแรง <laughs> มาเต็มตัวขึ้นดูสติ๊กครับ รับรองว่า damage ของบูสติ๊กนี่จะทำให้ โตบาคีมันมีตาเหลืองแน่นอนครับ ก็ได้ครับบอมล่างไปครับแล้วตียัดเข้าไปเลยครับ เจอโจ๊กเกอร์เลยครับแล้วยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โจ๊กเกอร์บอกไม่รู้จะหนียังไงครับ <laughs> เอาโอเคครับจบเกมครับหมดจะจบก็จบง่ายมากนะครับ แล้วก็ถ้าเอาจริงนะใครที่อยากได้จินน่าแล้วดูเกมนี้นะครับ คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกมไม่นำอ่ะจินน่าเพราะมันต้องเอาตัวเข้าแลกไงจะเคลียร์ creep ยังลำบากเลยนะครับเวลาเล่นจินน่าเนี่ยนะครับ ก็ไปเกมไปนั่งข้อสิบเก้าดาวไปยี่สิบดาวนะครับ ก็ถ้าถือว่าในช่วงนี้ก็ถือว่า แรงไม่ต่ำนะครับ แล้วก็ทำ damage ไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า ต่อซะจนแบบ แบก damage ของทีมเลยนะครับในเกมนี้ อ่ะโอเคครับ ก็โดยรวมการเล่นกาลีนะครับ คือกาลีมันไม่มีซีซีนะครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเคลียร์ creep เก่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ย draft ของทีมจะจะเป็นมากสำหรับกาลีนะครับ ซึ่งกาลีจะเล่นได้ดีมากนะครับ ในเกมที่มี carry late game เก่งๆนะครับ อย่างเช่นทอนนะครับ เอาไว้แบก late game นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว roam นะครับ จะต้องคอยทำซีซีแทนกาลีนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวที่มี stun สอง skill นะครับ อย่างเบลดัมก็ได้นะครับ ก็ skill หนึ่งหรือ ulti นะครับ คอย save เพื่อนได้นะครับ หรือว่าอย่างเทนก็ได้นะครับ หรืออย่างบางทีบาง draft นะครับ ก็ใช้อารัมเข้ามาช่วยก็ดีนะครับ แต่ว่าอารัมเล่นกับกาลีไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็กาลีจะต้องการ roam ที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงๆนะครับ มันจะได้เข้าไปโซนสูงๆได้นะครับ แล้วก็กาลีจัด damage ตามมาทีหลังอะไรมานี้นะครับ ก็ปรับปรุงกันเล่นไปนะครับ แล้วก็กาลีจะเก่งมากๆนะครับ ในเกมที่เจอกับ draft ฮีโร่ที่ไม่ค่อยพิวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าหากเจอฮีโร่ที่พิวเนี่ย ก็ต้องเล่นแบบเกมนี้เลยนะครับ พยายามที่อเอาป้อมอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากเรามัวแต่ไปวิ่งไล่ตามเขาไล่ตามตัวพิวเนี่ย มันจะไล่ไม่จนครับ เราก็ต้องเน้นที่การเอาป้อมเป็นหลัก ซึ่งจะเป็นการบังคับให้ตัวพิวเนี่ยมาเข้า fight นะครับ ไม่ให้เขาหนีเราได้นะครับ ก็จะเล่นตามมานี้เลยนะครับ ก็ใน patch นี้นะครับ ก็โดยรวมแล้วจะเล่นกาลีได้ก็ควรที่จะหยิบมาใน draft ที่เหมาะสมนะครับ จะเล่นได้ดีกว่านะครับ ก็ลองไปเล่นตามดูแล้วกันนะครับ บอกเลยว่ากาลีใน patch นี้ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างมากด้วยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!